ต่อปนาคลึงกับปนาปนาคลึงครับ นะจวงนี้กับจวงยังไม่จะลางจวงปันคนเขาเป็นต่อนะครับพันนาคลึง โนดกองแกงตอนนี้ครับ ผ่านซึ่งเนื้อเสื้อตายมาพอสมควรครับผ่านซึกนักมาจากโอ้แล้ว ครับ ผู้ว่านมาต่อก่อนกับโนดกองแกงยามมีชื่อเสียงครับ ชีวาดุกดังอัศวินขวัญเมืองกับชุดมาแล้วซี่กลางครับ มีอิวมีโอยมีอุดมาดังเป้ครับ แต่งจัดจานนะครับเขาคว้าไว้กับปลายยอดนะครับถ้าปลายยอดไปทำงานก็ว่ากันอีกเรื่องแล้ว ถ้าปลายยอดทำงานก็
นี่ถึงนะไม่เกี่ยวฮะ
จะได้แล้วครับ เป็นรองกับเป็นรอง ผ่านมาแล้วซี่ว่าซี่ควายซี่อ้นซี่กลางครับ ไล่ซี่ยังเจ้านาย บ้านนี้อยู่ว่าบ้านเมา เจ้านายนี่ว่าบ้านเมาอยู่ปากนัง กรรมการเริ่มเลียแล้วน้ำเริ่มเคลียร์ไม่เริ่มเลีย <laughs> เจ้านายแรงตอกแล้ว ปักเคลียร์แล้วน้ำ กุจราเริ่มมา
ไม่ห้าขึง ไม่เอาไอ้ผู้ชายก็ไม่ต่อมึงนี่ เขาต่อห้าขึงที่แล้วตอนนี้
นี่แทงแล้ว กองแกงกับกองแกงเจอศึกใหญ่วันนี้ครับ กองแกงเคยผ่านศึกเนื้อเสือตายมาอย่างนี้เลยครับวันนี้ยังเป็นต่อรองนึงกับจือเที่ยงจือจัน
ที่บอกไปต่องาเมื่อนดิ
แตกไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่อง แต่ในกองแกงไม่เจ็บมันนี่เล่นไร <laughs> ครับ แต่งตุกไม่ตุกก็อีกเรื่องแล้ว แตกไม่ได้หรือแตกไม่ตุกอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องแกล้งมันเอาไว้แล้ว
นี่นี่ อย่ามัวแต่รุ่นอย่ามัวแต่รุ่นนี่ไอ้กองแกงกระทะลาปัดวิชา
เอาอาสองเบิ้ล
ราคาอยู่ที่ปนาปนาเครื่องกับราคาไม่นี่ไปไหน คนแรกในจันทีร่องกับ จานแจ็คกับจานแจ็ค จานแจ็คจะไหนวะปาดร่าเลย จังโอ้ลุย
เอาที่มาต่อสองเบิ้ลนี่
ราคาสิบมาก
ต่อที่มาสองเบิ้ล
ต้องแกล้งบางยีบ้าน้ำร้อนต่อรัว
นี่นี่แต่งได้ไม่ได้ แต่งได้ไม่ได้ที่น้ำตาลแดงความมือเป็นดุกดังครับ ดุกดังปากพนัง
ได้ไหมแล้ว
ดุกด้างฮัศวินขวัญเมืองกับโนดกองแกงนะครับ ชนกันช่องล้านว่าบาทกับช่องล้านหนึ่งแสนบาท
เล่นเลยนั่นเล่น
ยังชาชานะครับ
เคยเคยเคยแทงเคย
ยังไม่มีอะไร
เออไอ้นู่นก็ตกแทงเหมือนกัน
พยายามเอาให้บนกับดุกด้าง นี่พลักไป ผ่านแล้วนาทีผ่านแล้วนาที ราคาครับเบียดไปเป็นมาอยู่ตรงที่เดิมเบียดไปเบียดมาวะ ราคาอยู่อยู่ที่ตรงตรงห้ากลึงตรงนี้ นี่ ราคาอยู่ที่ปัดหน้าปัดรกตรงนี้ไม่นี่ไปไหน กองแกงก็แก้วลันตกาตัวดำกับตัวดำ
เออ
ผ่านแล้วแปดนาทีผ่านแล้วแปดนาที
เล่น ห้ากึ่งหนังมอดออก
นี่ ไม่ดูดันตามที่คิดแต่ก็ น่าดูครับ ต่างควายต่างก็ เล่นกันเจ็บเจ็บเหมือนมีโอกาส ราคาตีวกต่อห้ารองอยู่ผ่านแล้วเก้านาทีผ่านแล้วเก้านาที
ได้แล้วเหยียดแม้แต่ว่า
นี่
ออกเรือ
นี่
ออกต่อมือเลยออก เก้า เก้าห้ากึ่งเบิ้ล
คุณร้องไห้ก็อย่ายอมไม่ใกล้อ่ะ
เป็นบัจจนีว่าแทงก็ยังไม่ได้แทงนะครับ แต่กองแกงค่อนข้างจะมีแผลเห็นแหละครับ แถวแก่หมู <laughs> แก่หมูจะไหนวะ คอพูดหน่อยนี่ กองแกงอยู่กว่ามือนะครับสีน้ำตาลแดงนี้นี่ ให้ดุกด้างครับ ก็บอก กองแกงนี่ก็โดนนักๆมาไล่กลางเลยนะครับ ประเภทซี่ต้นได้ นี่ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงกัน ยืนมันไม่อยู่ ต้องแทงให้เจ็บแทงให้จัด แต่ว่าจะทำเป็นเล่นอยู่ปะเนี่ยกองแกง ทำกันอีกเรื่องแล้ว พาไปแล้วตัวพาดุกด้างอัศวินขวัญเมือง สีน้ำตาลแดง ไปอยู่หลังครับไม่ใช่ยศ
หกต่อสองหมื่นเดียว
จากวัวแต่งจัดจานครับกลายเป็นรุ่นจัดจาน ราคายันอยู่ที่ที่บก สิบสองนาทีสิบสองนาที นี่ ควัดไปเลย ราคายันอยู่ที่ร่องนึงครับร่องนึง ว่าดียอมไปว่าดังว่าดังยอมไปว่าดีเป็นรัฐธรรมนะครับ ว่ายอมจะไม่เปแมว ราคาที่ที่มาต่อ สิบสามนาทีผ่านสิบสามนาที นี่ แทง แทงไม่ได้ที่ นั่นนั่นแทงที่
ไอ้ไอ้จังกู สี่ครึ่งนะหมื่นหนึ่งนะ ได้กำไรนะหกก็ตอนสี่ครึ่งนะ
นี่ไปล้าง ไปล้างได้แล้วดุกด้างกับดุกด้างน้อยไปล้าง ที่ว่าแท่งไม่มีแท่ง จน ข้ามาทิพสี่นาทีรองปันที่ครับรองปันที่แล้วก็ ไอ้กองแกงก็ไม่มีบัตรแรกแล้วไอ้ตี
คุยกันเองที่นั่นอาจารย์ต้องเวลา
ไม่ตุก
มาแค่นี้นี่
ไม่ตุกแทงสักจึกตี
มามาคุยแค่นี้ตอนเขาคุยกันเข้าใจไหม
แล้วผมพูดกันเองว่า
ไม่ไอ้เทวากันจะก็แกรับผิดชอบเรื่องเงินเรื่องเงินแต่ว่าไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องแค่พิษแค่ทุก ผมเงิน ไม่เอา คือ ถูกต้องแล้ววันนี้ผมนี้ตุ้มจ้าเลย
ไปเหรอ
ไอ้เจี๊ยบอะไรไม่มาวันนี้
แต่ว่า ไม่รู้นะวันนี้แต่จนจนจนที่ตรงโย
ไอ้เตงมันไม่ได้ปรับปรุงที่ใช่ไหม นึกว่าบโนรับรอง
ก็ทักแล้วไปตามแฟนอะไรกัน
ลองไอ้ไอ้ไอ้ทุกตองดาวที่ต่างไปนี่
จนว่าว่านึงว่าต้องเด็ก
มันไม่ถูกต้อง
สิบห้านาทีสิบห้านาที
ไม่แหลมวิ่งก้าวลบวิ่งก้าวลบแต่ไปทีนี้ไปวนวิ่งกลางร่องผมตามมันอยู่ ส่วนนั้นไงผมเล่นไปเจ็ดแปดแต้ม ต่อที่บล็อก ที่บล็อกกับตามกล้อง
ท่านแหละที่พวกนาทีที่พวกนาที ราคาลงไปพันสิ นี่ ไม่มีโอกาสได้แต้งครับ ไม่มีโอกาสได้ชักมีด ไม่มีโอกาสได้ชักมีดเลย นี่ นี่ ตามแกล้งแกล้งแต่มันต่างกัน ราคาอยู่ที่พันสี่
เรื่องอะไรต้อง
นี่พลักพลักนี่ นี่เดี๋ยวบอกเลย นี่ พันช่องต่อกับพันช่องละกันแล้วไปพันช่องละ
เมื่อนาลอยน้องนะกูต้องแค่เลย เมื่อนาลอย เออเมื่อนาลอยต้องข้างเมื่อนาลอยเส้น เจ็ดลอย แท่นต้องข้าง
นี่เริ่มแทงมั้งแล้ว หัวแทงก็ยังแทงแล้ว
ไปไปบังกันข้างก่อนเลย
ทุกลูกก้อนลูกตับลูกแย่กับก้องกองแกง แทบที่เจ้าชี้ว่างไว้เลย ครับชี้ นักกับนักงานนี้กับดุกด้างอัศวินขวัญเมืองอาการนักเลย
เจ็ดลอยเจ็ดลอยแท่น
แทบไม่ค่อยได้แท่งด้วย
เมื่อนาลอยต้องแท่น
นี่นี่แท่งแท่งได้ไม่ได้นี่ เริ่มแทงมั่งแล้วเริ่มแทงมั่งแล้ว เริ่มแทงมั่งแล้ว พันอะไรอยู่นาที พันรอยมีรอง
เบิ้ลช่องต่อช่องเบิ้ลดิ ไม่เอาเบิ้ลช่องอย่างช่องเบิ้ล ช่องเบิ้ลสามพันห้าคุ้มเดียวพอ ไม่เอา ช่องเบิ้ลสามพันห้าอย่างคุ้มเดียว
นี่นี่นี่ป้า แต่งกันปลอกลุด
ไม่เอาแล้ว
ปันร่องไม่ร้องเลยปันร่องไม่ร้อง
ไม่เอาแล้ว ต้องถึงต่อ ต้องเมื่อนาพัน
ไอ้กองแกงพยายามจะห้อยบนแต่กับไอ้ลูกดังพยายามจะแทงกับ
เอาเอาเมื่อช่อง
นี่นี่มัดไปมัดไปลูกนี่ลูกแต่นั้นก็ไอ้กองแกงกินจีติด ครับมันแกล้งแรงครับไอ้กองแกงมันแกล้งแรงจีติดลูกนี้ก็ติดมาติด นี่ตานไม่อยู่กับตานไม่อยู่ไม่ได้แทง มัด มัดอยู่เกียร์กับมัดอยู่เกียร์ กองแกงกับกองแกง ยี่สิบสามนาทียี่สิบสามนาที อัศวินขวัญเมืองครับ อัศวินมือปราบ ไม่มีโอกาสได้แทงจังจังสักดอกเดียว ตั้งมัดตั้งมุด ตั้งอัดก็มา กดบนนี่ต่างหากแย่บนนี่ต่างหาก แต่นะจังครั้งที่ตาได้เลยก็ไม่รู้แต่จังอู้เลยแหละ
กูเล่นกับมึงกี่กูอย่างไหนมึงหนามึงห้าพันนี้